Entertainment Complex อะไรเนี่ย ได้ยินไหมฮะ อ้าวเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังนี่เป็นเล่าครั้งแรกนะเนี่ย คำว่าสถานบันเทิงครบวงจร ที่เราเรียกว่า Entertainment Complex เนี่ย มันเหมือนที่ ลาสเวกัส เป็นหลัก ก็จะมีสถานที่หนึ่งสถานที่มีโรงแรมเป็นพันๆห้อง มี คอนเสิร์ต มีที่เล่นมีสนามกีฬา มีหอประชุม มีงานจัดงานอะไรสารพัดอย่างมีสวนน้ำมีบางคนจะเสนอแม้กระทั่งจะสร้าง ที่เล่นสกี เล่นสกีบนหิมะเนี่ยสร้างหิมะเทียมให้เล่นสกีได้ แล้วทั้งหมดใหญ่ๆเนี่ย พื้นที่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพื้นที่คาสิโน เหมือนที่สิงคโปร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาใช้ตังค์มาเที่ยว จะจ้างงานเนี่ยแต่ละแห่งตั้งจ้างงาน สองหมื่น คน แล้วเงินเดือนไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท นะครับและรายได้เข้าประเทศมากมาย อันนี้ก็เป็นแนวที่รัฐบาล ได้ทำต่อเนื่องจากรัฐบาลที่แล้วที่ถามความเห็นของประชาชน ก็มีคนค้านน้อยมาก ค้านน้อยมาก เพราะนั้นก็จะทำให้มีการควบคุมได้ถูกต้อง นะครับคนไทย จะไปเล่น ต้อง เป็นคนมีฐานะ ไม่งั้นไปเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวหมดตัวตัวให้ไปทำงานดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดให้ถูกต้องตาม ตามหลักที่ ที่ประเทศที่พัฒนาแล้วทำกัน